หลิ่วตันป่าร้อยนะครับตัวนี้เสียงกลางครับหมันหมาน เสียงกลางไปใหญ่ครับหมันหมานเลยครับ มีหนุนคูนะครับ คารมบ้างเล็กน้อย เวลานกป่าเข้า รีบโทรด่วนเลยนะครับ หายากนะครับ หนุนคูนะครับเรียกแล้วก็จะคูเลย หมันหมานครับเรียกนกป่าดีมาก นกป่ามาใกล้ดูดนกป่าดีมากครับ หลิ่วตันป่าร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ คงจะนำเสนอตัวเดียวนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปด สาม หก ราคากันเองครับราคาที่ทุกคนแตะต้องได้ ขอบคุณครับ